หกร้อยเก้าสิบสี่ บรรดาเหตุเหล่านั้น โลกุตตระเหตุหกเป็นไฉน กุศลเหตุสาม อัพยากตเหตุสาม สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า โลกุตตระเหตุหก บรรดาโลกุตตระเหตุหกนั้น กุศลเหตุสามเป็นไฉน อโลภะ อโทสะ อโมหะ บรรดากุศลเหตุสามนั้น อโลภะเป็นไฉน การไม่โลภ กิริยาที่ไม่โลภ ความไม่โลภ การไม่กำหนัดนัก กิริยาที่ไม่กำหนัดนัก ความไม่กำหนัดนัก ความไม่เพ่งเล็ง กุศลมูลคืออโลภะอันใด นี้เรียกว่า อโลภะ บรรดากุศลเหตุสามนั้น อโทสะเป็นไฉน การไม่คิดประทุษร้าย กิริยาที่ไม่คิดประทุษร้าย ความไม่คิดประทุษร้าย ละถึงความไม่พยาบาท ความไม่คิดเบียดเบียน กุศลมูลคืออโทสะอันใด นี้เรียกว่าอโทสะ บรรดากุศลเหตุสามนั้น อโมหะเป็นไฉน ความรู้ในทุกข์ ความรู้ในทุกขสมุทัย ความรู้ในทุกขานิโรธ ความรู้ในทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา ความรู้ในส่วนอดีต ความรู้ในส่วนอนาคต ความรู้ในทั้งส่วนอดีตและส่วนอนาคต ความรู้ในอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปปนธรรม ปัญญา กิริยาที่รู้ชัด ความวิจัย ความเลือกสรร ความวิจัยธรรม ความกำหนดหมาย ความเข้าไปกำหนด ความเข้าไปกำหนดเฉพาะ ภาวะที่รู้ ภาวะที่ฉลาด ภาวะที่รู้ละเอียด ความรู้แจ่มแจ้ง ความค้นคิด ความใคร่ครวญ ปัญญาเหมือนแผ่นดิน ปัญญาเครื่องทำลายกิเลส ปัญญาเครื่องนำทาง ความเห็นแจ้ง ความรู้ชัด ปัญญาเหมือนปฏัก ปัญญา ปัญญินทรีย์ ปัญญาพละ ปัญญาเหมือนสัตรา ปัญญาเหมือนปราสาท ความสว่างคือปัญญา แสงสว่างคือปัญญา ปัญญาเหมือนประทีป ปัญญาเหมือนดวงแก้ว ความไม่หลง ความวิจัยธรรม สัมมาทิฏฐิ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ อันเป็นองค์แห่งมรรค นับเนื่องในมรรค มีลักษณะเช่นว่านี้อันใด นี้เรียกว่า อโมหะ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า กุศลเหตุสาม บรรดาโลกุตระเหตุหกนั้น อัพยากตะเหตุสามเป็นไฉน อโลภะ อโทสะ อโมหะ ฝ่ายวิบากแห่งกุศลธรรม สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า อัพยากตะเหตุสาม สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า โลกุตระเหตุหก สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นเหตุ